ทุกคนครับ วาสนาบ่าวไทยกับสาวเปียไม่มีจริงๆนะครับทุกคน มีวาสนาแค่ว่า
ได้บาน
ได้เจอบานครับ เจอเยอะๆก็เจอบาน ถ้าไม่บานก็เจอเป็นไข่เล็กๆ เหลือใจครับทุกคน เหลือใจมาก เจอก็เจอแต่ตอนมันบานครับ ดอกตุมๆเขาเกิดให้คนอื่นเก็บครับทุกคน ไม่ได้เกิดให้พวกผมเก็บ ออก
น้อยใจ
เขาจะเก็บให้ออกแบบดอกบานให้พวกผมเก็บ
น้อยใจ
พวกผมเหลือใจมากเลย มาครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 9 นะครับ เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับผม ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ก็สาวเปียกับบ่าวไทยก็5โด่งเลยครับ เมื่อวานได้เก็บไข่เห็ดละโงกครับทุกคน ก็เลยคิดว่าวันนี้ ต้องมีแน่ ต้องเกิดแน่เห็ดละโงกเพราะผมต้องมาแน่ ก็เลยห้าวกันมาเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เมื่อวานก็ได้เห็ดนิดเดียวครับ แต่ว่าได้ไข่เลยห้าวกันมา ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าครับทุกคน ก็มาล้อหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับทุกคน เอาละครับ เดี๋ยวมาลุ้นกับพวกผมนะครับ ว่าวันนี้พวกผมจะมาหรือเปล่าครับ ไปรอรับชมกันเลยครับ เห็ดละโงกทุกคน วันนี้สาวเปียกับบ่าวไทยห้าวมาก เมื่อวานได้เห็ดนิดเดียว
คิด
ห้าวมาส่องเห็ดละโงก
ดอกแรกแหกหมานค่ะ คิดว่ายังไงก็ต้องขึ้นเนาะบ่าวไทย
ใช่ครับ คิดว่ายังไงเห็ดละโงกก็ขึ้นทุกคน มารอลุ้นกันทุกคนว่าวันนี้พวกผมจะหมานเห็ดละโงกหรือเปล่า โอ้ยทุกคน พวกผมเหนื่อยมากเลยครับ เห็ดละโงกหลอกลวงครับทุกคนหลอกลวงพวกผมให้มาหาเห็ดไวไม่มีเห็ดเลยครับทุกคนโดนจนเมื่อย มาครับทุกคนมารอลุ้นกันต่อครับ เอาครับทุกคนกลับมารอเล็มเห็ดผึ้งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เพื่อมาครับ โอ้ยเห็ดผึ้งดำตรงนี้มันจะดอกสวยๆครับ
แต่ขาอ้วนๆเลยค่ะ
ขาสั้นขาอ้วนครับผม เห็ดแดงหนาครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกสวยๆเลยครับผม ไม่เอาเห็ดละโงกก็ได้ครับทุกคน
ขอเห็ดผึ้งเนาะบ่าวไทย
เอาเห็ดละโงกนอกสาวเปียเอ้ยเอาเห็ดผึ้ง มาเห็ดผึ้งก็ได้ครับวันนี้ น้องออกแบบนอนๆครับผม ดอกสวยมากเลยนะครับ เห็ดแดงครับ แก่นะครับดอกนี้ทุกคน น้องออกที่เป็นแปลนเลยครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ <coughs> โดนแมลงกินเนาะดอกนี้
ค่ะ นี่ดอกนี้สวย
ดอกนี้ยังสวยอยู่ครับทุกคน ดอกแฝดครับ เห็ดแดงหนาครับผม เห็ดละโงกขาวบาน เจอทีไรก็เจอแต่บานๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับบานเราก็เอาทุกคน มีจูมดอกนึงครับ ยังพอได้เก็บจูมอยู่ครับผม เห็ดผึ้งมองดังครับเอ้ยเห็ดผึ้งมองดำครับผม อุ้ยดอกสวยๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกนั้นก็สวยอยู่นะครับแต่โดนแมลงกินครับผม เห็ดผึ้งดำครับ อู้ยน้องสมบูรณ์มากเลยนะทุกคนสวยมาก เห็ดละโงกแดงบานครับ
สาวเปียกับบ่าวไทยเจอแต่บาน
ฟ้าช่างกันแกล้งพวกผมเหลือเกินครับทุกคน ให้เจอก็ได้เจอแต่ตอนบานๆครับ
ดอกนึงมาได้
เห็ดขาวดินครับผม
โอ้ย
ขาใหญ่มากเลยครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ไม่ใช่เห็ดขาวนะครับเป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่โพนครับผมเห็ดตะไคร้ ป๊าด
ขาใหญ่มาก
ดูขาครับทุกคน
โอ้ย
โอ้ย
น้องยังสวยอยู่นะคะ
สวยมากเลยครับ เห็ดขาวดินครับผม เห็ดผึ้งไข่ครับดอกสวยๆเลย
โอ้ยขายังใหญ่
ขาใหญ่ขาอ้วนมากครับ ขาใหญ่มาก เห็ดแดงครับผม อุ้ยดอกสวยๆเลยเนาะสาวเปีย สามดอกครับ เห็ดผึ้งดำครับผม ขาตันๆใหญ่ๆเลยครับผม เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งมองหรือเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกสวยๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มีดอกเล็กด้วยครับมา เก็บได้อยู่ไหมสาวเปียดอกนั้น
เอาเลยเนาะ เจอบานอีกแล้วค่ะ
เจอก็เจอแต่ตอนบานครับผม
เมื่อวานก็มา
ไม่เคยจะเจอดีๆ น้องโดนแมลงกินจนไปครึ่งหนึ่งครับทุกคน
น้องสวยนะคะ แต่ว่าแมลงกิน
อุ้ยดอกสวยๆเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ยใบไม้ก็บัง ดอกน้อยน้องครับทุกคน ทุกคนครับ วาสนาบ่าวไทยกับสาวเปียไม่มีจริงๆนะครับทุกคน มีวาสนาแค่ว่า
ได้บาน
ได้เจอบานครับ เจอเยอะๆก็เจอบาน ถ้าไม่บานก็เจอเป็นไข่เล็กๆ เหลือใจครับทุกคน เหลือใจมาก เจอก็เจอแต่ตอนมันบานครับ ดอกตุมๆเขาเกิดให้คนอื่นเก็บครับทุกคน ไม่ได้เกิดให้พวกผมเก็บ ออก
น้อยใจ
เขาจะเก็บให้ออกแบบดอกบานให้พวกผมเก็บ
น้อยใจ
พวกผมเหลือใจมากเลย มาครับทุกคน เหลือใจมากๆครับ เมื่อวานก็ลงมาครับไม่เห็นเป็น10 ดอกเก็บไม่ได้เลยครับดอกบานเละหมด สาวเปียกระเบาไทยเหลือใจมากครับทุกคนเหนื่อยมากครับวันนี้
ไปเก็บแต่บานเนาะ
เห็ดผึ้งเขียว
เห็ดผึ้งเขียวค่ะ
ไข่ระโงกแดงครับผม คือมีไข่เดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ เหลือเขาเอามั้ง
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ นี่ก็คือผลงานของพวกผมวันนี้นะครับทุกคน สาวเปียเลือกเห็ดออกครับ นี่ทุกคนเหลือใจมากมีแต่เห็ดระโงกบานไปเจอก็ไปเจอแต่ตอนบานเก็บตอนจูมไว้คนอื่นเขาเก็บ จูมไว้พวกผมได้เก็บแต่บานๆนี่ไข่เห็ดระโงกแดงครับทุกคน ก็จะได้เป็นพวกเห็ดระโงกแดงแล้วก็แดงบานแล้วก็เห็ดแดงครับเห็ดแดงแล้วก็แดงหนา เห็ดผึ้งชาตินะครับ แล้วก็เห็ด ข้าวไข่ เห็ดตะไคร้ เห็ดผึ้งนกยูงครับผมแล้วก็เห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งดำ เห็ดอะไรนะอันนี้เห็ดข้าวดงเนาะ
เอาตัวนี้เอาทายเอาทายเอา
ถือว่าหมาอยู่ครับทุกคนวันนี้ โอ้ยบ่าวไทยรวนไปหมดแล้วครับทุกคน พูดชื่อเห็ดถูกชื่อพูดผิดพูดถูก ถือว่าหมาอยู่ครับทุกคนวันนี้รวมๆแล้ว เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ